สวัสดีครับผมพี่น้องที่มีใจรักและเสียงพิณทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เลิกงามยามดีแล้วครับมาเริ่มคลิปเซิ้งบั้งไฟเป็นคลิปที่สี่นะครับ ผมมีโน้ตให้ไปนำนะครับเอามาแล้วฮอดสามแล้วนะครับ ก็มี คนส่งการบ้านพอสมควรนะครับส่วนมากก็เป็นเด็กน้อยนะครับ อ่าผู้ใหญ่อย่าให้แพ้หนาน้อยหนาเขานะครับส่งเอามาร่วม ทบทวนหนึ่งถึงสามครับเอาละครับเริ่มเลย อ่าฮอตดีนะครับ ต่อไปนะครับเป็น มันจะเป็นประมาณนี้ อ่ามันจะเป็นโน้ตตัวเดียวกันครับเป็น โดมิแตวนะครับเนี่ยผมให้เบิ่งนะครับ นะครับ โดมีแตวควบโดเรนะครับโดมีแตวโดมีแตว มันจะสามรอบนะครับแล้วก็จะเป็นควบโดเรแล้วก็ลาโดนะครับผมจะเรียนให้เบิ่งนะครับ ตัวแรกครับ โดมีแตว อ่าควบโดเรนะครับเป็น สะบัดปีกนะครับเป็น โด มีแตวนะครับโดดีลง มีดิดขึ้นแล้วก็แตวนะครับเป็น อ่าสามเทียนะครับเทียรอบที่สี่เป็น ควบนะครับโดเรลาโด ลาโดลาโดนะครับ การขึ้นครับเอาโดมีแตวโดมีแตวโดมีแตวแตวแตวนะครับอ่า ได้นะครับรอบหนึ่งโดมีแตวโดมีแตวโดมีแตวแตวแตว อ่าไล่ขึ้นไปนะครับอีกรอบหนึ่ง ต่อไป ลาเลแตวนะครับมันจีมันจีมันจีเวียนสองหนึ่งนะครับเราจะเป็นนี้เป็น ลาเลแตว อ่าเป็นการว่างนิ้วคือเก่านะครับแต่เปลี่ยนโน้ตนะครับเปลี่ยนสองโน้ตครับเป็น ลา อ่านิ้วจากกลางเนี่ยนะครับต้องหัดอันนี้ ลาเล แตวโดนะครับตัวที่นี่ที่บริเลนนะครับ ว่าสังเกตว่าตัวที่นี่ที่บริเลนนะครับเป็น ลาเลแตวลาเลแตวลาเลแตวแตวแตวเราไปขึ้นควบ ควบลาโดแล้วก็ ไปควบซอลล่านะครับ อ่านะครับประมาณนี้ อ่าไหมลาเลแต๋วลาเลแต๋วลาเลแต๋วแต๋วแต๋วนะครับแต๋วคือเก่านะครับเป็น อ่าไล่กันไปนะครับอ่าจับตรงนี้เลยนะครับ อ่าต่อไปครับบัดนี้อันสุดท้าย โดซอนแต๋วอ่าสังเกตว่าตัวตัวที่ที่ใบหลินนะครับ อ่าออกตัวมีนะครับเป็น ซอนโดแต๋วนะครับซอนโดแต๋วซอนโดแต๋วควบซอล่านะครับสามเทียด้วยกัน เราควบเขาออกมีมีนะครับเป็น ซอนโดแต๋วซอนโดแต๋วซอนโดแต๋วแต๋วมีนะครับ ซอนโดแต๋วซอนโดแต๋วซอนโดแต๋วแต๋วมีอ๋อนี่เป็น สเต็ปว่างนิ้วนี่คล้ายๆกันนะครับเอาที่เว้นแค่ตัวที่นะครับจำไว้เว้นแต่ตัวที่นะครับ ไล่ขึ้นมาเอาอีกรอบนึงครับ มาประมาณนี้นะครับโน้ตประมาณนี้ มันจะออกแล้วครับที่ขึ้นไล่ขึ้นไล่ข้อทึ่งแล้วออกตรงนี้ตรงนี้นะครับ พี่สีอาผมที่ติดต่อกันนะครับให้ฟังนะครับเอามาจากคลิปที่สามนะครับตรงนี้เลย อ่าเอาที่ออกมาประมาณนี้นะครับ เอาค่อยๆหัดนะครับค่อยๆหัดกลางนิ้วนะครับหาวิธีเรียนให้ได้นะครับ ครับไหลมาจากคลิปนี้ไหมอีกทีนึง อ่าฝากไปฝึกกันครับเดี๋ยวโน้ตติดท้ายลงหาน้ำครับ